ครับผมก็ขอสวัสดีอาจารย์นาธานและอาจารย์สลีลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นอยากให้อาจารย์แนะนำตัวว่าปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ทำทั้งสองท่านทำภารกิจอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะ
Well, as you said, Pastor, my name is Pastor Nathan.
ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นศิษยาภิบาลนะครับแล้วผมชื่ออาจารย์นาธานนะ ครับ
And this is my wife, Salila.
แล้วก็นี่ภรรยาผมนะครับชื่อว่าสลีลา
We met at a Bible training center in Bangkok.
เราเองก็เจอกันที่ศูนย์ฝึกอบรมที่กรุงเทพนะครับ
And ever since we got married, we got right into ministry together in Bangkok.
แล้วก็ตั้งแต่เราได้แต่งงานกันเราก็ได้ตัดสินใจที่จะทำพันธกิจรับใช้พระเจ้าร่วมกันที่กรุงเทพเลย
In 2004, we moved to Chiang Mai and started Abundant Grace Church.
และในปี 2004 นะครับเราได้เริ่มย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่มาก่อตั้งคริสตจักรที่ชื่อว่าคริสตจักรพระคุณเต็มล้น
And also we started a Bible school to disciple the Thai people.
และเราเองก็ได้เริ่มก่อตั้งโรงเรียนพระคัมภีร์นะคะเพื่อจะสร้างสาวกให้กับคนไทยทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
So right now we are pastoring 4 campuses in Thailand.
ก็ขณะนี้นะคะเราเป็นศิษยาภิบาลที่ดูแลคริสตจักรอยู่ประมาณ4แห่งด้วยกันในประเทศไทย
And also teaching in the Bible school full time.
และเราเองก็สอนนะคะที่โรงเรียนพระคัมภีร์เต็มเวลา
So that's what we are doing now.
แล้วก็อันนี้คือพันธกิจรับใช้ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะคะ
ครับงั้นผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากเข้าคำถามแรกในมุมมองของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็คือสาเหตุของการโกหกเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
So the first thing I want to clarify is this in context of marriage only, or is it general lying?
ก็ก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะคะอยากจะทราบนิดนึงว่าในกรณีที่คำถามนี้ถามมาเนี่ยอยากจะให้เราตอบอยู่ในบริบทของชีวิตการแต่งงานหรือเป็นคำถามที่พูดถึงการโกหกเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไป
ครับคือตอนนี้ผมต้องการการโกหกในเรื่องทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการพูดคุยกับเพื่อนหรือการต่างๆอะไรแบบนี้ยังไม่ถึงบริบทในการพูดการโกหกในเรื่องของฉันสามีภรรยาแบบนี้ครับ
ค่ะ
Okay, so all right. So, the Bible is very clear as to where sin came from and how sin started.
คือจริงๆในพระคัมภีร์พูดชัดเจนมากนะคะว่าความบาปเนี่ยได้เริ่มต้นยังไงได้เริ่มต้นที่ไหน
When Adam chose to walk away from relationship with God,
เพราะตอนที่อาดัมตัดสินใจเลือกที่จะดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพาพระเจ้า
the spiritual master, the devil, became the Lord of his life.
เจ้านายทางฝ่ายวิญญาณองค์ใหม่คือเรียกว่าเป็นคนใหม่ของอาดัมก็คือมารซาตาน
And that's how man inherited or man received the sin nature.
เพราะว่านั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มนุษย์เองเนี่ยได้รับ ลักษณะของความบาปเข้ามาไว้ในวิญญาณของเขา
And it's interesting that Jesus said this,
และมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะที่พระเยซูเองได้บอกว่า
that the devil is the father of all lies.
มารเนี่ยมันเป็นบิดาของจอมโกหกเลย
That when the devil lies,
เพราะเมื่อมารมันโกหก
he's lying out of his own nature.
มันก็โกหกตามสันดานหรือว่าตามนิสัยของมัน
And so when man fell away from relationship with God through Adam,
และเมื่อมนุษย์นะครับซึ่งเป็นอาดัมเนี่ยได้เรียกว่าตัดความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วก็ล้มลงไปในความบาป
man also received that lying nature.
ก็เลยทำให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับลักษณะนิสัยของการโกหกเข้ามา ด้วย
Which we call the original sin.
ซึ่งเราเรียกว่ามันเป็นต้นกำเนิดของความบาปดั้งเดิม
Okay, so this is more of a spiritual answer.
คือจริงๆตอนนี้ก็อาจจะตอบออกมาในลักษณะของเรื่องทางฝ่ายวิญญาณมากหน่อย
But when we talk about a daily life,
แต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของชีวิตประจำวัน
I believe people don't lie to get into problems.
ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครตั้งใจอยากจะโกหกแล้วคิดว่ามันจะนำปัญหาเข้ามาในชีวิตของเขา
People lie to protect themselves from problems.
คือโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเหตุผลที่ผู้คนโกหกเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยจะต้องเจอกับปัญหา
But the problem with that is once you start lying, you have to lie many times to cover up another lie.
แต่เหตุผลที่เกิดขึ้นตามมาก็คือถ้าคุณเริ่มโกหกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะถูกจับได้ว่าคุณโกหกตั้งแต่แรก
So people lie to protect themselves.
เหตุผลหนึ่งก็คือผู้คนโกหกเพราะอยากจะปกป้องตัวเอง
People lie to save face.
หรือว่าผู้คนอาจจะโกหกเพราะกลัวเสียหน้า
People lie to hide the real them from other people.
หรือว่าผู้คนโกหกเพราะว่าอยากที่จะปกปิดความเป็นตัวตนจริงๆของเขาไม่ให้ผู้อื่นได้เห็น
People also lie to destroy other people.
หรือว่าบางคนอาจจะโกหกเพื่ออยากจะทำลายชีวิตของคนอื่น
So there are many reasons people lie.
มันก็มีหลายเหตุผลนะคะว่าทำไมคนถึงต้องพูดโกหก
But at the core of this
แต่ถ้าเราไปดูแก่นแท้หรือว่าต้นเหตุมันจริง ๆ
is they think that somehow lying will benefit them.
เขาก็คิดว่าการโกหกตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาได้รับประโยชน์อะไรบางอย่าง
But the truth is, it never does.
แต่ความเป็นจริงก็คือว่าไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้
Lying leads us deeper and deeper into self-deception.
เพราะว่าการโกหกนะคะก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยนำตัวเองตกไปอยู่ในการโดนหลอกมากขึ้น
But it all traced back to Adam's fall.
แต่ยังไงก็ตามเราก็สามารถมองย้อนหลังกลับไปตรงที่เป็นความผิดของอาดัมได้
But thank God that we as Christians,
แต่ยังไงขอบคุณพระเจ้านะคะว่าเราตอนนี้ซึ่งเป็นคริสเตียน
the Bible says now we are new creation in Christ.
พระคัมภีร์บอกตอนนี้เราเองก็เป็นผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วในพระ คริสต์
And as we understand who we are in Christ,
และเมื่อเราเข้าใจว่าเราเป็นใครในพระคริสต์มากขึ้น
we can overcome the life of lying.
เราก็สามารถดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ต้องโกหกได้
We can be who God called us to be.
เพราะว่าเราสามารถจะเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างเราให้เป็นได้อย่างเต็มที่เลย
ครับ
So that's my answer.
งั้น
อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของผมนะคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวจะเข้าคำถามที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการโกหกไม่ซื่อสัตย์หรือนอกใจคู่ครองเนี่ยครับ ที่เป็นปัญหาในสังคมของเราณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
ปัญหาใหญ่เลยฮะ
อือฮึค่ะ
So I'm glad that CBN Thailand is talking about this issue today.
จริงๆวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะคะที่CBN Thailand เนี่ยได้ตัดสินใจที่จะพูดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนี้หัวข้อนี้นะ คะ
I think this kind of discussion is very important.
เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆต่อสังคมของเรา
Very interesting that in the past few days,
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะ คะ
I've been thinking about doing a marriage seminar here in Chiang Mai as well.
ผมเองก็กำลังคิดถึงเรื่องการจะจัดงานสัมมนาสำหรับชีวิตคู่ชีวิตสมรสขึ้นมาในประเทศไทยของเรา ด้วย
When we look at the Bible,
ถ้าเราดูจากพระคัมภีร์นะคะ
marriage was the first institution that God started.
ชีวิตคู่เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันแรกเลยที่พระเจ้าได้เองได้ก่อกำเนิดขึ้น
Before there was government,
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องของการปกครอง
before government was instituted,
จริงๆแล้วชีวิตคู่เนี่ยได้ถูกสถาปนาหรือว่าได้ก่อตั้งขึ้นมาก่อนเรื่องของสถาบันการปกครอง
Before society came into existence,
ก่อนที่จะมีเรื่องของสังคมที่จะเกิดขึ้นนะคะ
even before there was a family,
คือจริงๆแล้วก่อนที่จะเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวด้วยซ้ำชีวิตคู่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเองได้ก่อตั้งขึ้นมาก่อน
marriage was created first, which
ซึ่งหมายความว่า
means that marriage, a strong marriage, is designed to be the pillar of society.
ชีวิตคู่ที่เข้มแข็งนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่ออยากจะให้เป็นเสาหลักสำหรับสังคมของเรา
Without a good marriage,
ถ้าไม่มีชีวิตคู่ที่ดีแล้ว
there can be no stable family.
มันก็จะไม่มีครอบครัวที่มั่นคง
When there is no stable family,
เมื่อครอบครัวขาดความมั่นคงไป
there is no stable society.
สังคมก็จะไม่มีความมั่นคงไปด้วย
When there is no stable society,
เมื่อสังคมขาดความมั่นคง
a nation cannot be stable.
ประเทศก็ไม่มีทางที่จะมั่นคงได้
So the devil knows where to hit.
ดังนั้นมารมันรู้ว่ามันจะต้องโจมตีตรงไหน
So he's attacking marriage in a big way all around the world, in every society today.
มันก็เลยพยายามจะโจมตีชีวิตคู่อย่างรุนแรงเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกของเราในทุกๆสังคมเลยด้วยซ้ำ
Because he realizes that marriage is the pillar of society.
เพราะมันก็รู้นะคะว่าชีวิตคู่ถือว่าเป็นเสาหลักสำหรับสังคมของเราเลย
But we know this,
แล้วเราก็รู้นะคะว่า
that according to statistics,
ถ้าเราดูจากสถิติ
the rate of divorce among Christians is as high as among unbelievers.
ตามสถิตินะคะการหย่าร้างของชีวิตคู่ที่เป็นคริสเตียนเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันกับคนที่เขาไม่เชื่อพระเจ้าเลย
<laughs> That's very sad.
ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่น่าเสียใจนะคะ
It should not be.
เพราะมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้น
So I believe
ผมเชื่อนะครับ
that the Christian couples must go back to the foundation of the Word of God to create a stable marriage.
ว่าคริสเตียนเนี่ยทั้งคู่สมรสเลยเนี่ยสามีภรรยาควรที่จะย้อนกลับมาดูจากในพระคัมภีร์นะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตคู่เกิดขึ้นยังไง
It's actually a big topic.
จริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะพอสมควรนะคะ
But going straight to the question you have asked,
แต่ว่า ถ้าผมจะตอบจากคำถามที่คุณถามเลยนะคะ
There are many various reasons why adultery happens in a marriage.
จริงๆมันก็มีหลายเหตุผลแหละว่าทำไมมันมีเรื่องของการนอกใจกันหรือร่วมประเวณีในชีวิตคู่ชีวิตสมรส
Sometimes it's just one of the reasons
อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง
is that there is addiction on one part of the spouse.
ที่มันอาจจะเป็นเรื่องของการเสพติดจากคู่สมรสในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
There can be addiction to pornography.
อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะจะเป็นสามีหรือภรรยามีการเสพติดเรื่องของภาพลามกหรือว่าการดูหนังโป
That causes them to have physical relationship outside of marriage.
๊ ซึ่งก็เลยอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้มีการนอกใจกันหรือมีการมีความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้เป็นคู่สมรสของตัวเอง
That's one of the reasons.
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ
Another reason is there is no proper respectful communication.
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ให้เกียรติต่อซึ่งกันและกัน
When spouses don't respect each other,
เมื่อคู่สมรสนะคะไม่ได้ให้เกียรติต่อกันและกัน
each one will feel like they are valued less.
แต่ละฝ่ายก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันดูเหมือนเป็นคนที่ดูมีคุณค่าน้อยในสายตาของเธอหรือ เปล่า
And so they'll try to fulfill that outside of marriage.
ดังนั้นเขาก็จะพยายามหาสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกชีวิตสมรสเนี่ยมาเติมเต็มช่องว่างหรือความรู้สึกนั้นในใจเขา
Another big reason in our society
และอีกเหตุผลหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในสังคมของเรา
is we have become too busy.
คือเราทั้งสองคนส่วนมากแล้วเนี่ยสามีภรรยาก็จะยุ่งกับอะไรเยอะแยะกัน มากมาย
We have put too much value on materialistic things.
เพราะว่าเราก็อาจจะไปให้คุณค่ากับโลกของวัตถุมากเกินไป
That we work, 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 and don't pay attention to each other.
เราก็มักจะทำงานทำงานทำงานจนเราเองอาจจะไม่มีเวลาใส่ใจดูแลซึ่งกันและกัน
And these days, even when we come back home,
และในทุกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเลิกงานแล้วกลับมาบ้าน
we have entertainment on TV, entertainment on our phones, and we just neglect each other that way.
เราก็ยังมีความบันเทิงที่แต่ละคนชอบดูอาจจะผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าผ่านทาง YouTube โทรศัพท์อะไรต่างๆจนไม่ได้มีเวลาที่จะให้กันจริงๆแต่ถ้าเรื่องแบบนี้เนี่ยเรายังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไป
And when this keeps on going,
ตลอด
the husband and wife will start feeling distance.
สามีกับภรรยาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเริ่มความสัมพันธ์ห่างกัน
I've counseled many couples,
ผมเองก็มีโอกาสได้ให้คำปรึกษากับหลายๆ คู่นะครับ
and I'm amazed that many married people feel lonely.
และผมก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนที่แต่งงานแล้วหลายๆคู่รู้สึกว่าตัวเองเหงา
It's not just single people.
ไม่ใช่แค่คนโสดนะ ครับ
Even married people feel lonely.
แม้แต่คนที่แต่งงานแล้วบางครั้งก็ยังรู้สึกเหงาเลย
That's because they're not spending time, quality time with each other anymore.
เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาที่ดีต่อกันอีกต่อไปแล้ว
And I think it's important
ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
for couples to set out time to spend time with each other.
สำหรับชีวิตคู่ที่เราจำเป็นต้องจัดเวลาที่จะคอยดูแลกันใส่ใจกันให้เวลากันเสมอนะ ครับ
And I want to add one more thing here.
และผมเองก็อยากจะเพิ่มเติมอีกสักอย่างหนึ่งนะ ครับ
This is after we have kids.
เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากเมื่อเราสองคนมีลูก
One of the mistakes that couples make
คือความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่เกิดจากการตัดสินใจของคู่สมรสนะ ครับ
after they have children,
หลังจากที่เขามีลูกกันแล้ว
is both of them focus completely on the kids
คือทั้งสองคนเนี่ยมักจะสนใจแล้วก็ให้เวลากับลูกมาก
and neglect each other.
แล้วก็เลยทำให้ไม่ได้สนใจหรือให้เวลากับกันและกัน
Couples have to learn to balance this.
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสามีภรรยานะครับจะต้องเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลตรงนี้ให้ได้
We love our children,
คือเรารักลูกของเรา
but we must also know
แต่เราเองก็จำเป็นต้องรู้
that your husband, your wife is also a priority.
ว่าอย่าลืมว่าสามีของเราหรือภรรยาของเราก็มีความสำคัญสำหรับเราเหมือนกันนะ ครับ
I've even talked to some couples
ผมก็อาจจะได้คุยกับบางคู่ นะครับ
that when the kids grow up and leave the house,
เพราะเมื่อลูกโตขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็อาจจะออกจากบ้านไปมีชีวิตของเขาเอง
<laughs> they don't know how to have a relationship with each other anymore.
ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่กันแบบรู้สึกกระอักกระอ่วนใจนะครับมันไม่มีความสนิทสนมกันแล้ว
Because all this year they've been focused on the kids, on the kids, on the kids.
เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาหลังจากมีลูกปุ๊บเนี่ยก็ให้เวลาให้ความสนใจใส่ใจแต่กับลูกอย่างเดียว
I believe
ผมเชื่อนะครับ
that the best thing we can do for our children
ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับลูก ได้
is to pay attention to each other and take care of each other.
คือเราทั้งสองคนยังไงก็ยังต้องดูแลกันใส่ใจกันแล้วก็ให้เวลากันเสมอ
And I believe these are some of the main reasons.
ผมก็เชื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็นเหตุผลหลักๆนะครับ
There are many more.
มันอาจจะมีเหตุผลอื่นๆอีก มากมาย
But in my counseling, I see that these are the main reasons.
แต่ว่าในการที่ผมได้ให้คำปรึกษากับหลายๆคู่นะครับผมก็เห็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆมากกว่า
So that would be my answer.
อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบของผมนะคะ
ครับอาจารย์งั้นก็สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงท่านผู้ชมที่อาจจะกำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้อยู่ อยากให้อาจารย์เนี่ย ได้ ฝากถึงเขาเหล่านั้นในการแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้อะไรเงี้ยครับ
Yes, first of all, I want to say that this is a very important part.
ก็ก่อนอื่นผมอยากจะพูดตรงนี้อีกสักนิดนึงนะคะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากเลย
Like I said, extramarital affairs, adultery happens very sadly in many marriages.
อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะคะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการโกหกกันหรือการไม่ซื่อสัตย์กันการนอกใจกันนะคะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคนที่เป็นคริสเตียนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมาก
But now the important thing is, when it has happened, how do we deal with it?
แต่ว่าตอนนี้ไหนๆเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วเอาล่ะเราจะมาแก้ไขหรือว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นได้
The Bible has all the answers. That's what I believe.
นั่นก็คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าพระคัมภีร์เองได้มีคำตอบจัดเตรียมไว้ให้กับเราเลย
And divorce is not always the best path.
การหย่าร้างอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
Even though in some situations there is no other option.
ถึงแม้ว่าในบางสถานการณ์มันก็คงจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหย่าร้างกันไป
As much as possible,
แต่ว่าเอาล่ะ ถ้าเท่าที่เราจะทำได้
Every couple should believe that fighting for marriage is worth fighting for.
เราก็อยากจะหนุนใจให้คู่สมรสทุกๆคู่เชื่อนะคะว่าการต่อสู้ด้วยกันเพื่อจะรักษาชีวิตคู่ให้อยู่กับเราต่อไปเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ที่คุ้มค่ามากนะคะ
Because we believe God is our help.
เพราะเราเชื่อเสมอว่าพระเจ้าเองเนี่ยเป็นผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือเรา
God is our strength.
พระเจ้าจะเป็นกำลังที่เข้มแข็งให้กับเรา
And God is our wisdom.
และพระเจ้าเป็นสติปัญญาให้เรา
So for the spouse that committed the adultery,
สำหรับคู่สมรสไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาถ้าใครก็ตามที่ได้ล่วงประเวณีไป
if they want to see this marriage restored,
และเขาอยากจะเห็นชีวิตคู่ของเขาที่จะกู้คืนกลับมาในทางที่ดีใหม่
there are some important steps they must take.
มันก็ยังมีก้าวที่สำคัญที่เขาจำเป็นต้องตัดสินใจทำนะคะ
First is they must be honest about their mistakes and failures.
อย่างแรกเลยเขาจำเป็นต้องจริงใจและยอมรับกับความผิดพลาดที่เขาทำลงไป
And not try to shift the blame on the spouse.
ต้องไม่พยายามที่จะไปโทษใครทั้งนั้นนะคะ
It is humility to say
มันเป็นความถ่อมใจของเราที่เราจะบอกว่า
that I have failed.
เอาละฉันทำผิดพลาดไปแล้ว
And that's the first key to restoration.
อันนั้นก็จะเป็นกุญแจที่สำคัญอันดับแรกเพื่อจะเห็นชีวิตคู่ของเราได้รับการกู้คืนกลับมา
The second is to admit and realize
อย่างที่สองก็คือการที่เราเองยอมรับแล้วก็ตระหนักถึง ว่า
that his or her actions have really hurt the spouse.
การกระทำของเขาหรือว่าเธอเนี่ยมันก็สร้างความเจ็บปวดให้กับคู่สมรสของเรา
Don't make light of the situation.
อย่าไปคิดว่ามันพลาดไปแล้วเธอก็ต้องยอมรับให้ได้นั้นนะคะ
They must admit
คือแน่นอนเขาต้องยอมรับ
that it is a serious action that has been taken.
ว่าคือการกระทำที่มันทำผิดไปเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างรุนแรงมาก
But the third thing
และอย่างที่สามนะคะ
is to commit to make sure that the marriage is restored.
เราก็ต้องตัดสินใจยอมทุ่มเทว่าเราอยากจะเห็นชีวิตคู่ของเราเนี่ยกลับคืนมา
That I have failed, I have made a mistake.
เอาล่ะฉันทำผิดพลาดไปฉันล้มเหลวไปในจุดนี้
I honestly take the responsibility.
แล้วฉันเองก็ยินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
And with God's help, I'm willing to do anything I can to restore trust and to restore the relationship.
และด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าฉันก็เต็มใจที่จะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกู้คืนในเรื่องของความสัมพันธ์และการไว้วางใจให้กลับมาเหมือนเดิม
And on the part of the spouse who has been hurt by this action,
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งนะคะที่ได้รับความเจ็บปวดจากการกระทำ
I think it's important to realize that people make mistakes.
คุณเองก็ต้องยอมเข้าใจว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสที่เราจะก้าวผิดหรือว่าทำผิดพลาดได้
Sometimes it is Unintentional.
บางครั้งมันจะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจซะทีเดียว
We are human beings.
เรายังไงก็ยังเป็นมนุษย์
We make mistakes.
เรามีโอกาสที่จะทำผิดพลาด ได้
And if the other person has really admitted they're wrong,
และถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยอมรับไปแล้วว่าเขาทำผิด
the spouse have to be willing to forgive with the help of the Holy Spirit.
อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ควรที่จะเต็มใจให้อภัยในการขอความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
Forgiveness
การให้อภัย
is not natural.
มันไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้เองตาม ธรรมชาติ
We can only forgive by the power of God.
เราสามารถให้อภัยกับคนที่ทำร้ายจิตใจของเราได้ด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ
But releasing people from their past sins
และการที่เราปลดปล่อยผู้คนจากอดีตจากความผิดพลาดในอดีตของ เขา
is the only way to move forward.
มันก็จะเป็นทางเดียวจริงๆที่จะช่วยให้เขาสามารถก้าวหน้าได้ต่อไป
As long as we hold our spouse to their past actions,
คือถ้าตราบใดเรายังอยากจะให้คู่สมรสของเราที่เขาทำผิดเนี่ยจมอยู่กับอดีตแล้วก็รู้สึกผิดไม่เลิกไม่ลานะคะ
the relationship cannot go forward.
ความสัมพันธ์มันก็ไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้
I know it hurts.
ผมรู้แหละว่ามันเจ็บปวด
It's not as easy as it sounds.
มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่พูดหรอกนะคะ
But the good thing is we Christians have the help of God, the power of God.
แล้ว สิ่งที่ดีสำหรับเราซึ่งเป็นที่เป็นคริสเตียนก็คือว่าเราเนี่ยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเสมอ
And this is what I believe too,
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมเชื่อด้วย
that both husband and wife must come together
ว่าทั้งสามีและภรรยานะคะ
and talk about why and where it went wrong.
ก็จำเป็นจะต้องนั่งลงแล้วคุยกันอย่างเปิดใจว่าเอาล่ะจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนตรงไหนที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้น
Because this may be hard for some couples to hear.
เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคู่ที่เขาจะได้ยินได้ฟังนะคะ
But whenever adultery or extramarital affair happens,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอกใจการล่วงประเวณีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็ตาม
there are reasons behind it.
มันก็ต้องมีเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังด้วยแหละ
And both have to communicate and talk about why it went wrong.
ทั้งสองฝ่ายก็จะต้องกล้าที่จะเปิดใจแล้วก็มาคุยกันดีๆว่าอ๋อมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเหตุผลไหน
Like going back to the second question.
ก็เหมือนย้อนกลับไปที่คำถามที่สองนะ คะ
Are we too busy to spend time with each other?
เรายุ่งเกินไปหรือเปล่าจนไม่มีเวลาให้กัน เลย
That have we neglected each other?
หรือว่าเราทำเป็นไม่สนใจกันมากเกินไปหรือ เปล่า
Are we so focused on the children?
เราเนี่ยจดจ่อใส่ใจแต่กับลูกอย่างเดียว หรือเปล่า
Are we so focused on the work?
หรือว่าเราใส่ใจแต่เรื่องงานที่ทำเยอะไปไหม
Then we have to find the reasons
เราก็จะต้องมาคุยกันแล้วหาเหตุผลด้วยกันนะคะ
so that we can fix it and fight it together.
เพื่อที่เราจะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยกัน
Of course, with God's help.
ก็แน่นอนนะคะทุกอย่างเราต้องทำด้วยความช่วยเหลือที่มาจาก พระเจ้า
It's also good to get counseling from spiritual leaders.
แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องขอคำปรึกษาคำแนะนำนะคะจากผู้นำทางฝ่ายวิญญาณของเรา
And rebuild your marriage on the Word of God.
แล้วก็เสริมสร้างชีวิตคู่ของ เราขึ้นมาใหม่บนถ้อยคำของพระเจ้า
And lastly, I want to say this,
และสุดท้ายนี้นะคะผมก็อยากจะบอกว่า
that in order to have a strong marriage,
ในการที่เราจะมีชีวิตคู่ที่เข้มแข็งได้
instead of fighting with each other, we should fight together.
แทนที่เราจะมาต่อสู้กันเองนะคะเราจับมือแล้วต่อสู้ไปด้วยกันดี กว่า
And to every couple, I want to say this.
และสำหรับทุกคู่เลยนะคะผมก็อยากจะฝากไว้ว่า
Marriage is God's plan.
ชีวิตคู่จริงๆเป็นแผนการของพระเจ้านะคะ
Marriage is a blessing.
ชีวิตคู่เป็นพระพรมาก
Marriage is the most powerful institution in the world.
แล้วชีวิตคู่ถือว่าเป็นสถาบันที่ทรงพลังมากที่สุดบนโลกของ เรา
And as we put the love of Jesus first,
และเมื่อเราให้ความรักของพระเยซูเนี่ยนำหน้าในชีวิตคู่ของเรา
we can truly say,
เราก็สามารถที่จะพูดด้วยความจริงใจเลยว่า
marriage is heaven on earth,
ชีวิตคู่เนี่ยเหมือนกับสวรรค์บนดินจริงๆ
even though it may not always be perfect.
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ว่าสมบูรณ์แบบตลอดเวลานะคะ
So that's my answer. That's my response. I need 3 hours, but this is okay.
<laughs> จริงๆตอนนี้ก็เป็นคำตอบของผมเป็นสิ่งที่ผมอยากจะตอบสนองออกไปแต่ว่าถ้าอยากจะให้ตอบแบบละเอียดเนี่ยอยากจะได้เวลาสัก3 ชั่วโมงนะ
ได้ครับงั้นวันนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์นาธานและอาจารย์สลิลามากนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ